สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสุ่มแชงคูดร่างใหม่นะครับร่างคามูซาริตอนนี้ผมมาสุ่มที่โรงเรียนนะครับ เผื่อว่า
ข้าว
จะมีความหมานขึ้นมานะครับโอเค
หิวข้าว
เออมาเราทำการสุ่มมาเลยเรามีมันการันตีอยู่ที่ สามพันแปดร้อย เรามีอยู่ สามพันสองร้อย มาเราจะได้ไหม
ข้าว
หิวข้าว
ไปกันเลยโลแรก สุ่มที่โรงเรียนมันจะหมานหรือเปล่า
หิวข้าว
ข้ามไปก่อนเฮ้ย
เออสุ่มแบบนี้แหละ
คีนว่ะ
แม่งไปกินข้าวไว
<laughs> กูหิวข้าว
<laughs> ยาว มาโลนี้ได้บัตร
ๆข้ามดิ
หิวข้าว
เฮ้ย
ในโซโลกับบุ๊กดีโอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแค่ตัวเดียวพอนะ
ฟองสบู่เยอะปะฟองสบู่เยอะไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีฟองว่ะ
มีเยอะอยู่ฟองเยอะอยู่
ยี่สิบสี่
เฮ้ยสามสองยีอาว่ะภูทองไป
กูทองวะกูทองวะ
ภูทองนี่คือมาแล้วนะ
โอ้
โอ้ยไม่เป็นไร
ยิ่งกว่าทองอีกอันนี้ดำเลยแหละ
ไอ้เหี้ยมืดเลย
สายมาดโอ้แชงแชงสายวิ่งแชงสายวิ่งโอ้โมเรีย
ค้ำเลยแต่ ใครเนี่ย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
โมเรียโมเรีย
แชงเหี้ยเนี่ย
แชงร่างอ้วน
แชงกินแซ่บ
แชงร่างอ้วนไง
แชงกินแซ่บไอ้เหี้ย
ดูเดี๋ยวกูรู้นะเดี๋ยวกูรู้นะ
แชงร่างอ้วนคนเหี้ย
กินแซ่บจัดอ่ะ
เฮ้ย
หิว
เดี๋ยวกูรู้
ใจเย็น
ข้าว
ยังยัง
เจนเจนเจน
หิวข้าว
ยังยัง
ยังวะ
หิวข้าวโอ
โอ้โห
้
โคตรเกลือ
ตัวเดียวเหรอวะ
ตาใครตาใคร
การันตีเหรอ
อ่าตาใครก็ได้กด
ตาบู
การันตีเหรอการันตี
กดกดกด
การันตีการันตี
หิวข้าว
ไปสูตรสามสามสาม
ตัวสามสามสามว่ะ
ลุงนั่งทำที
บุญบารมีที่เคยสะสมมามันดี
เหี้ยแบบเดิมเลย
โอ้โห
โอ้โห
ข้ามเลยเฮ้ยได้เมาโก้ว่ะ
เออได้ได้เมาโก้ไอ้เหี้ยเมายาไอ้เหี้ย
มาโก้มองหี
อ่าไอโอ๊กดิโอ๊ก
ฮะได้ได้ได้
โอ๊กมึงดิ
อันนี้มึงเอาตัวเดียวเหรอ
เออแค่ตัวเดียวขอแชงตัวเดียวจบ
ที่เหลือก็ไม่ค่อยค่อยไปยัดมัน
ค่อยไปค่อยไปอัพต่อเอา
ขอแค่ได้ตัวหนึ่งก็ยังดี
ขอแค่ตัวเดียวพอ
เท่าไร
โอ้โคตร
โอ้โห
โอ้โห
โลนโคตรโลน
เอามึงการันตีแล้วเหรอ
ยังยังยัง
ยังยัง
การันตีหลุดไปแล้วเหรอ
ยังยัง
การตีสามพันแปดเรามีแค่สามพันสองไงคือแบบเราต้องลุ้นให้มันได้ก่อนการันตีอะ
ต้องเข้าไปฟาร์ม
คลิปมึงน่า
นามิโซโร
คลิปมึงน่าจะสั้นน่าดูนะเพื่อน
เออ
โอ้โห
กลัวน่าจะนั้นแหละเว้ย
นานดิสั้นกระบาและนานจัด
เจอสาม ดูดูมันต้องกดไปหน้ากาชาเว้ย
หน้ากาชาไปดูเหี้ย
ไม่รู้นานเกินกูขี้เกียจตัด
<laughs> ขี้เกียจตัดว่าสั้น
หนึ่ง
กูขี้เกียจตัดไอ้บู
สอง สามตัดเยอะๆไอ้เหี้ย
ตัดเยอะ
คลิปจะได้มีอะไร
หิวไอ้สัตว์หิวหิวข้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
กล่องทองว่ะคงทงทองไหมก็คือ
ขอแค่ภูทองกับฟองสบู่เยอะก็พอแล้ว ฟองสบู่มีไหมมีอยู่นิดนึง
สามสองจีอาร์ภูอะไรภูอะไร
ถ้าปูทองก็น่ามีลุ้นอยู่
ภูทองก็มีโอกาสอุ้ยฟองสบู่เยอะเฮ้ยภูทองไอ้สัตว์
ภูทองว่ะ มา
ฟองสบู่เยอะด้วย
แชงแชง
สักตัววะ
แชงวิ่งแชงสายวิ่งนะเว้ย
ออกสายโลก
แชงวิ่งเฮ้ยโอ้โหเขาโคได้สายมัดเออ
ใครเนี่ย
ขอสายวิ่งนะเออไอ้
เฮ้ยมีฮอก
เซราฟิมเซราฟิมเซราฟิม
ดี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 
ต้องสองตัวดิ
โอ้โห
ได้เออแต่ได้แต่ได้
ก็ก็ยังดีอยู่ก็ยังดีอยู่
แต่ได้ตัวดีมาได้ตัวดีมาตัวหนึ่ง
ได้เซราฟิม
ดีแล้วดีแล้ว
ตัวดีเออได้ตัวดีมาตัวเดียว
ทำไม
ที่เหลือก็
ถือว่าดีนะ
มึงชอบให้คลิปมันสั้นวะเพื่อน
เกลือ
มึงอยากให้คลิปมันสั้นเหรอ หรือมึงหิวข้าว
โรบินโอ้โหข้ามเลยเอ้ย
ไม่ไม่
เฮ้ยรอตัวนี้ดีตัวนี้ดีตัวนี้ดี
อัพดาวอัพดาวดาว ทำซับดีใช่ไหมกูจำ
ใช่ใช่ใช่
แข้งตัวใหม่สีอะไร
จำไม่ผิดอ่ะ
แข้งสีขาว
สีขาว ธาตุขาว
สีขาวเหรอ
เออ
อืม
กูนึกว่าจะเป็นธาตุธาตุอะไรบางอย่าง
ข้ามเลย ก็คือ โคตรบูดเลยว่ะ
ขอสู้มึงดิกู ตอนนี้ตอนน้องงงมั้ง
ไอ้พวกกันดิ
ได้
ใครจะได้วะสามคนเราใครจะได้
อันนี้ผ่านกันคนละครั้งว่ะ
เออเดี๋ยวผัดกันคนละครั้งเดียว
มาดีได้มาดีมา
ใครจะได้
คลิปจะได้นานๆหน่อยคลิปสั้นเกิน
ก็คือ กูขออนุญาตข้ามเพอว่ะไอ้
โคตรโลน
ทำไมกูเวลา
เหี้ย
โคตรโลน
สุ่มมันทำไมเวลากูสุ่มมันมันโล้นอย่างไรอ่ะสมบัติไม่มีผมเหรอ
อ่าตายบู
เสียใจ
เดี๋ยวกูดูให้ว่าควรข้ามไหม
เฮ้ยเนี่ยคนเดียวอีกแล้ว
ก็คือ
เอ้ย
เฮ้ยแต่แต่ไม่
เฮ้ย
ทำไมคนเดียวมันดีกว่ากูวะกูไม่เข้าใจไว้อะตับท้อเลย
โลนว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทองทอง
ฟองสบู่เยอะไหมเฮ้ยฟองเยอะฟองเยอะอันนี้ฟองเยอะ
ฟองไหมมีฟองไอ้เหี้ยมีฟองมีฟอง ภูอะไรวะภูอะไรวะลูกพี่ภูอะไร
ปูทองเลยลูกพี่
ภูทองไปภูทองไป โอ้
โอ
ไปลุ้นได้พอได้ลุ้นพอได้ลุ้น
้ มาให้ลุ้นแล้วก็จากไป
สายมาอีกแล้วกูขอสายวิ่งเลยสอด
อ๋อมีฮอกไอ้เหี้ย ใครเนี่ย
คือไอ้เวอร์โก้เวอร์โก้หัวล้นๆบ้องไม้ไผ่
ไม่ล้นล้น
ตัวกะ
สายวิ่งสายวิ่ง
เอาไปเก็บกูจำได้มันมีท่าช้าด้วยนี่ช้าช้า skill เลยนะแล้วก็ตีอ่ะ
เออ
เข้มปีเลยเฮีย
เชี่ย
ตับไตกูพังหมดแล้ว มันไม่เคยมาเป็นก้อนอย่างนี้
ตากูนะนี่ตากูต่อไปตามึงไงโอ๊
ได้ ไม่เขาไม่เคยเห็นแบบนี้
เฮ้ยมาสองสยองขวัญ
แชงคูดกับนามิ
เฮ้ยสยองขวัญเลยดิสัตว์สยองเลยดิ
สายมันเออ
มึงปากแต่สายไอ้หมันแล้วเนี่ยไอ้เฮีย
เออพุดดิ้งพุดดิ้งพุดดิ้ง
ใครเนี่ย พุดดิ้งเหรอ
เฮ้ยอันนี้มาด้วยเหรอ
ไม่ได้สองตัว
เต็มแล้วดิดาวตันไปแล้วดิ
ไอพี่เสกโลโซ
เสกหน้ามึงอะ
ไอ้เฮียพี่เสก
เอาตามมึงไงโอ๊ก
อ่ะมึงเชื่อไงก็ต้องได้ไม่ได้สักตัวนึง
เฮ้ย
ที่กูส่งมาไม่เคยได้เอ้ยจินเบมาว่ะ
เฮ้ยจินเบจินเบมาโคตรชอบ
เฮ้ยมึงอาจจะลุ้นธงเว้ย
ทำไมของกูมันโล้นตลอดเลยวะไอ้เหี้ย
กูเลยเจออะไรจะพูดเลยอุ้ยข้ามเลยเกลือละเวลาจินเบมาส่วนใหญ่คนจะได้ไป
ทำไมกูโล้นตลอดเลยวะกูส่งมาสามครั้งทำไมมันโล้นตลอดเลยวะ
กูเลยจะพูดเลย
เหี้ย
เอ้ยมันมีใบการันตีอยู่นี่หว่า
ใช่ใช่
นี่ แต่ไม่รู้จะการันตีได้
คนเดียวอีกแก
ก็คือ กูขออนุญาตข้าม <laughs> โคตรบลอดมาตานัดไงครับนี่ระดับนัด ระดับเสนาธิการนัด
รีบส่งนี้ไอ้เหี้ย
เสนาธิการนัดมาแล้ว
ให้
จะเป็น
จินเบมา
จินเบมาว่ะช็อปเปอร์
เขาจะตีวอลเล่กันแล้วเนี่ย
จินเบมาชอปเปอร์
โอ้ไปตีเลย
ช่วยฟงทอง
โอ้โห
ไอ้โอ๊ค
อ่ะ
เร็วๆนี้มึงรีบกดทีหิวข้าวเว้ยไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
กูรู้เพื่อน
กูหิวข้าวแค่คูรีบออกทีดิเหี้ยหิวข้าวจะได้ปิดคลิปไปกินข้าวที
กูอยู่ข้าวอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
กูกับซันจิมา
ก็คือ
ภูอะไรก่อนเถอะภูทองก็เปล่า
กูขออนุญาตเลยละกัน
เอ้ย
ได้
ได้ลูกแทน
ได้บลูโก้
ไอ้เหี้ย
ตามมึงตามมึงไงหนู
ถ้ามึงมึงรีบออกแล้วไอ้สัตว์กูหิวข้าวหิวข้าวไอ้เหี้ยเร็วๆ
มึงก็บอกมาดิ มึงก็บอกมาดิ
โลนี้ไม่ออกกูจะตบหัวนะเจ้าของ
ไอ้นัท
ตบหัวใครเอามึงก็
ช่อง
กู
มา
จะตบหัวเจ้าของช่องไอ้เหี้ยตู่เจ้าของห้องเลยนะ
มึงจะบ้า เกี่ยวเหี้ยอะไร เจ้าของช่องก็ต้องตบมึงว่าเสียเพชร
เอ้ยภูทองเว้ย
เฮ้ย ทงทองไปลูกพี่
<laughs> ทองเอ้ยเฮ้ยฟองสบู่เยอะฟองเยอะ
ทงมีมีมีฟอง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 
สามสอง
สามสองว่ะ
ถ้าฟูเดถ้าฟูทองก็น่าลุ้นอยู่
ถ้าบูทองเออ
กูทองแน่เลยกูว่าเอ้ย
ก็คือพอได้ลุ้นพอได้ลุ้นมันมันยัง
พอลุ้นนิดนึง
มันมีกล่องทองคือโมเลียอีกแล้วครับ ตามมาหลอกหลอนมึงอีกแล้วใช่ไหมโมเลีย
ฆ่าแม่ง
ไอ้เหี้ยน้องไก่คว่ำไอ้เหี้ย
โมเลียมาอีกแล้ว
เหี้ยแม่งเป็นตัวแม่งเป็นตัวที่กูเกลียดมากเลยเหี้ยตัวสตรีเนี่ย
น้องไก่น้องน้องไก่คว่ำ
ตาตากู ตากูตากูกูจะได้บัตรดำแล้วอ่ะ
เหี้ย
บัตรดำบัตรดำมันการันตีแล้วบ้างวะ
โอ้โหโมเน่
ได้ใครเนี่ยไอ้นั่น มึงใครอ่ะ
เฮ้ยได้เจ้าอ้วง
เออมึงกดข้ามแบบงานไวได้ปะ
จามากว่าปะเนี่ย
เออเหี้ยกดข้ามแบบงานไวดีกว่า
ตามมึงตามมึงไงหนู
อูกะอูกะ
ฮะ
ข้ามเลยสัตว์ โอ้เหี้ยโอ้สุ่มโลนเลย
โอ้เกลือไอ้เหี้ย
กูไม่สุ่มแล้วมึงสุ่มไปเลยพวกเหี้ย
เอาให้แม่งแบบไวๆเลยกูอยากไปกินข้าวแล้ว
หิวข้าว หิวข้าว หิวข้าว
เฮ้ยใจเย็นดิ เฮ้ยถ้าแม่งได้ขึ้นมาน้อย
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งมาติดกันเลยเย็ดแม่มึงดูดิ
ถ้าแม่งได้ขึ้นมาน้อยไอ้เหี้ย
หิวข้าว
มันไม่ออกสักทีวะไอ้เหี้ย
มาเว้ย โอ้โห เฮ้ยสายวิ่งโอ้สายโล่เหี้ย
เฮ้ยมึงต้องเปิดเสียงมึงต้องเปิดเสียง
ใครเนี่ย
กันโฟ
มึงต้องมึงต้องเปิดเสียงเว้ยมึงต้อง
ไอ้คุณลุงอ่ะคุณลุง
เฮ้ยท่าดำใช่ท่าเฮ้ยเลลี่เหรอใช่ลุงท่าดำปะ
บนท้องฟ้าเฮ้ยเลลี่ เลลี่ก็มาเออ
เออมึงต้องเปิดเสียงเรียกมันออกมาเว้ย
เอาตามมึงตามมึงตามมึง
เปิดเสียงเรียกกันมา
เออเปิดเลยเอาตามมึงตามมึง
ตายโอ๊กไม่ไง
กูอีกอะเอาอะไรกับกูนักหนาวไอ้เหี้ย
ใช่เหลือสองพันสองอะ
ถึงเป็นเพชรหมดตัวก็คือการันตีอุ้ย
เฮ้ยครั้งแรกเว้ยไอ้สัตว์ครั้งแรกที่ได้ทองเว้ย
ทองทองไหมเออ
โอ้
ดำปีเลยหนู
เออดำปีเลย
เฮ้ยแต่ฟองอยู่มีฟองอยู่
เฮ้ยจะมีฟองว่ะ
ฟังเยอะ
กูว่าได้ได้ได้อยู่แล้วแหละตัวหนึ่งอะ
สามสองจีอาร์ว่ะ ภูทองไหมภูทองไหม
ทองแน่เลยกูอะ ไม่โดน
ได้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยพอได้ลุ้นพอได้ลุ้นลุ้นไปลุ้นไป
เข้ามาใหม่ปะ น้องไก่คว่ำเขาด้วยเหี้ย
เฮ้ยโอ้โหคิลเลอร์ไอ้เหี้ย เออ คิลเลอร์เอามาทำไมวะ
เกลือ เกลือยันวินาทีสุดท้ายว่ะเฮีย ไปกินเบกับโซโลอ่ะโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยจีเบมาว่ะ ก็คือกูขอข้ามเลยว่ะ
โอ้โห
สายวิ่ง
เฮ้ยสายมาโอ้
สายวิ่งไม่มาเลยมึงเห็นปะ
มีฮอกโดดมาแน่เลยใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
เหลือสองพันกว่าเพื่อน
มันไม่สุ่มมันไม่หมดสักทีเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็คือ
เอ้ยมึงได้ใครเนี่ยตัด
สายวิ่งไม่มาเลยเฮ้ย
มึงจะไปต่อยใครเนี่ยบู
ราชาคิงพันธ์มึงสั่ง
มึงนี่
อยากกินข้าวแล้วเนี่ยไอ้
หากูละ
กูก็หิวข้าว
เหี้ย
กดมึงนี่
เหมือนมึงบู
มาดิมาดิเดี๋ยวของกดก่อน
หิวข้าวเนี่ยให้ปอนให้ปอนคนเก็บลายสุดท้ายไปเก็บลายสุดท้ายไป
เดี๋ยวโลโลนี้
โอ้ไม่เกี่ยวดิโลเนี้ย
เออนั่นแหละ
เกี่ยวอะไรหนาวะ
นั่นแหละเพื่อน มานี่ไหม มีโรบินมาชอปเปอร์อะไร
อืออือ
เหลือปึ๊ดเลย
ตัวอะไรเพื่อน
ได้บาร์กี้
ตัวที่เก่งตัวที่เก่งที่สุดในเรื่อง
ไอ้บากี้
บอลได้บาร์กี้วะ
เฮ้ย
ตาใครไม่รู้กูข้ามเลยแล้วกันมา
เฮ้ยเขาเป็นไอ้นี่นะเขาเป็นจักรพรรดิแล้ว
ใครวะ
สี่จักรพรรดิสี่
ไม่ใช่เหรอ
สี่จักรพรรดิเลยดิ
จักรพรรดิเออโอ้โห
โอ้ โลนโลนเฮ้ยได้ใครเนี่ยงอก
เฮ้ย ตามมึงไงโอ๊ะ
ไอ้เหี้ยไอ้บู
เร็วๆรีบรีบกดดิหิวข้าวอ่ะ
เออใจเย็นดิ
ไอ้เหี้ย
เออกูพยายาม
ใจเย็นมันกำลังมาแล้วเนี่ยมันมาแล้ว
ไส้บิดแล้วเนี่ยกูเนี่ยตอนเนี้ย
ใส่เลือนนะ
เหี้ย
ใส่เลือนโอ
หิวข้าวจนไส้บิด้แล้ว
โอ้ไอโอ๊กไอ้เหี้ยสายวิ่งเออมันมีแต่สายหมัดกับสาย
โอ้ ใครเนี่ยซาโบเฮ้ยได้สามตัวเลยเว้ย
ซาโบซาโบ เฮ้ยเฮ้ยได้เยอะจังวะ
เฮ้ยเลได้เลลี่ดำสวยดิอัพดาวมันด้วย
เดลี่ดำ
ทำไมกูได้ดียัง
ไอ้วัวดิสายวิ่งหน่อยบูอย่างน้อยให้กูได้ลุ้นเป็นสายวิ่งก็ยังดีวะไม่มาแต่สายหมัดอ่ะมึงเข้าใจไหม
มึงบอกเกมจะบอกกู
ให้กูได้ลุ้นหน่อยเลย
พวกกูให้หิวข้าว
เฮ้ย
กูแค่คนหิวข้าว
เฮ้ยโซโลไอ้เหี้ยดี
ไอ้โซโลไอ้ตัด
ดีดีดี
โซโลเหี้ยอะไร
โซโลวิ่งขาว
โซโลขาวตัวนี้ดีเหี้ยดี
ไอ้เหี้ยแล้วแชงวิ่งขาวไอ้สัตว์ แม่งมาแล้วเห็นไหมวิ่งขาวมาแล้วเดี๋ยวแชงมาแน่คนดูเดี๋ยวแชงมาแน่
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพกยัง
เฮ้ย
พก
มาว่ะ
มึงพกที่ตัดเล็บด้วยเหรอ
ผู้แดง
ใช่ใช่ไอ้สัตว์เล็บเมื่อเช้า
ฟองสบู่อยู่ไหมฟองเยอะแต่ฟองแม่งไม่มีได้เหี้ยไปละฟองเฮ้ยฟูทองว่ะ
นี่ ขออนุญาตข้าม
สายวิ่งโอ้โห
โอ้โหโล
เวยสายโล่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะกูว่าท่าดำ
คูมะ
เฮ้ยไอ้ไอ้โอ้โหมาไอ้เหี้ย
แน่เลยท่าดำปะ ท่าดำปะ
คูมะมีท่าดำด้วยเหรอ
มีมีมีแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้มันอันนั้นมันไอ้นี่แปซิฟิก้าถ้าสีดำอ่ะ
อ๋อมันอยู่ตู้นู้น มันต้องอยู่ตู้นู้นไม่เหรอ
กูม้ามันเป็นตัวธรรมดา เฮ้ยทำไมมันไม่ได้ดิวะ
อยู่แล้วกูหิวข้าว
เอ้ยอุซบมาแล้วเว้ยอุซบ
ไอ้เหี้ยกูหิวข้าว
เฮ้ย
มาเว้ยอุซบมาเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้มาว่ะ
อุซบมาเว้ย
แต่ไม่เห็นฟองเลยวะ
กูไม่เคยเห็นทองทองเลยจริงๆ
เฮ้ยเร็วกูกิวอ่ะ
กิวทาโร่
นักดูดนี่หว่า
มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
มาใครไม่รู้กูฆ่าแม่งเลย
อ๋อเหี้ยข้ามกูเหี้ยตูดแม่ง
มาเหอะมาเหอะมาเหอะ
เฮ้ยแหลกแหลกแหลก
แหลกแหลก
เฮ้ย
แบบนี้
เลยแหลกเลยอ่ะ
แชงมา
โอ้ยขออนุญาตข้าม
<laughs> แหลกๆเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
ไม่ได้เหี้ยเลย
นึกว่าแชงมาไอ้สัส เฮ้ยเร็วๆดิวะไอ้หนู
ไอสัตว์กูกดไม่โดนนะกูเตะให้
ถ้าไม่กล่องทองกูกดข้ามหมดแหละไอ้เหี้ยจริงกูหิวข้าวแล้ว
อ้าวเตะโอ๊กแล้วเว้ย
ถ้าไม่กล่องทองกูกดข้ามหมดเลย
เฮ้ย
นั่นไง
ฮะได้โอ้ได้ไง
โอ้โหหมดได้ไงเนี่ย
เย่ มึงสแปมไปไปสแปม
เหี้ยเขาแดกข้าวกันหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ ใจเย็นใจเย็นดิ
คนอื่นเขาแดกกันหมดแล้วมั้งคนอื่นเขาตีวอลเล่จบแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เร็วๆไอ้สัตว์
โอ้โห
โอเคยิบหายไอ้เหี้ย
โอ้
โคตรเค็มเลยเหี้ย
โห กูขอตัวเดียวพอแล้วจบเลย
ไอ้นั่นเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยพันเจ็ด
อืม
อันนี้ไม่ใช่ดีกูนะบอกก่อนไม่ใช่ดีหรอก
ไอดีไอดีกูไอดีกูไอดีเหี้ยนะไอเหี้ยนี่ไม่สุ่มหรอกเชื่อกูดิ มันเอาไปสุ่มแต่หนวดดำเหี้ย
มาตามกูแล้ว
เมา
ก็ต้องประสานว่ะ
เออว่ะ เฮ้ยจินเบมา
เฮ้ยจินเบมาเว้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
go go go
อุ้ย
เฮ้ย
go go go
ทองทองว่ะ
แต่ไม่มี
ไม่มีฟอง
โอ้โหฟอง
ฟอง
ว่ะ
ไม่มีเหี้ย กูอะไรกูแดง เรื่องอะไรเนี่ย
อุ้ยเหี้ยอย่างเงี้ย
โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันเอาไม่ออก
เฮ้ยปิดไว้ปิดไว้เอ้า
เฮ้ย
มันเอาไม่ออก เฮ้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย
นี่ไง
เหี้ย
นี่มึงต้องเอานี่ เสียบไปที่เดิม
มันมาแล้วออกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูบอกว่าเสียบไปที่เดิม
เอาแล้วมึงจะเสียทำเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยแล้วมันจับไปที่เดิมด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยเฮ้ย เอ้ย
อาถรรพ์อาถรรพ์
เออจะซูมแบบนี้แหละซูมแบบปิดๆนี่แหละ
สู้อะไรวะเนี่ย
ปิดหน้าลูฟี่พอดี
โอ้โหโคตร
ไอ้
เลยไอ้เหี้ย
เกลือเลยเหี้ย
น่าดูพี่พองอ่ะได้ใครวะเนี่ย
ไม่ใช่ว่ามันได้แล้วนะเหี้ย
เฮ้ยยังไม่ได้
เฮ้ย มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเด้อ
โอ้ยเหี้ย พอแล้วพอแล้ว
ยัง อืมปิดแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวก็ทำอะไรได้
ไอ้เหี้ยจริงไม่ได้
ตามทำไม
มาเหอะมาเหอะสักทีเหอะ โอ้โหโล้นเลยเหี้ยเฮ้ยอะไรมันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วเอาจริงเอาจริงมันเกินไปแล้ว
เอ้ยแต่แต่วันนี้แต่ถ้าบอกได้คุ้มมากี่ตัวปะได้โซโลมากับใครบ้าง
ได้โซโลเรียวคุกิวเซราฟิม
ดีอยู่นะ แต่มันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่อ่ะ
โอ้
เอ้ยใครเนี่ยสัตว์ ข้าบ้องด้วยเยโด
ยี่นี่ใครเนี่ย
นัดปะเนี่ยโอ้ไอแอ๊ก นี่จินเบย์
โอ้ ไอโอ๊กเอ้ย
เฮียอะไรเนี่ย
ยังดีไม่ใช่ไอดีหลักกูเนี่ย
ได้ดีหลักเลยกูจบเลยเนี่ย ขายตูดเลยเนี่ย ขายตูดแลกเพชรเลยเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
รออีกแล้ว
ตกใจหมด
เรียบร้อยรอ
โอ้กูหิวข้าว
เฮ้ย
กูหิวข้าว
ไอ้
จะ
นะเพื่อน
ยี่จะไปดูเขาตีบอลเล่ด้วยเนี่ย
หมดแล้วจะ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 หมดแล้ว
เออกูหิวข้าวเนี่ย อยากไปกินข้าวมากตอนนี้
อยากรู้ใครจะชนะ
น้องหมวยจะแน่นอน
โอ้โห ไอ้เชี่ยไปเดินไปเลยกูกูหิวแล้วอ่ะ
เกียดเดินนะกูขอร้องอ่ะอยู่นี่แหละ
เอาที่นี่เลยก็ได้เอาให้มันจบเลย
เฮ้ยมันเอาเอาดี กูจะไปดูเมียเหมือนกันว่ะ ไม่น่าเลยเฮียไม่หมาเลย
ไปสุ่มนู่น
สายวิ่งโอ้โหมันทำไมสาย
ไปสุ่มนู่นเนี่ยคนมันคนเยอะไง
เออว่ะคิง
อืม
คุ้ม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 
สามตัวเลยนี้
สี่
เออสี่ตัว
คุ้มว่ะโลนี้คุ้มจริงได้คิงก็คุ้มละ
ดู
กูได้บัตรดำไปแล้วด้วยนะ
อุ้ย
บัตรดำมาไปทำอะไรบัตรดำมันสุ่มกี่ครั้งได้
เอาเอาไอ้เหี้ย
ไม่ติด ไม่ติดไว้เหี้ย
โหทะลึ่งไอ้สัส
เฮ้ยอยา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฉ่ำอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย ตานี้มารอบนี้มาจริง
มาโล้นน่ะดิอ่ะ
เฮ้ยเอาจริงๆดิ เชี่ยเริ่มเริ่มไม่ใช่แล้วอ่ะ เกินไปแล้วไอ้สัตว์มึงเริ่มเกินไปแล้ว โอ้โอ้
โคบี้
ไอ้เชี่ยมันเริ่มไม่ใช่แล้วอ่ะ ผมไม่น่ามาสุ่มที่โรงเรียนเลยเฮีย มีแต่คนโง่ๆกดให้แม่งไม่ดี
มึงก็โง่เหมือนกันไอ้สัตว์มึงมึงกดเยอะมึงมึงกดเยอะกว่าเพื่อนเลยด้วยซ้ำเนี่ย
สัตว์ กูไปปิดเน็ตแม่งไอ้เหี้ย กูปิดเน็ตให้แม่งเด้งตอนนี้เลยสัตว์
<laughs>
แม่
เอาเลยมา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 แข่ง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 สายวิ่งสายวิ่ง
สตรีมเมอร์ชื่อดังแต่เสือกไม่มีเน็ต
ตังค์ไม่มีเติมเน็ตหรือเปล่า
แชงมาแชงมาแชงมาลูกแชงมาแชงสายวิ่งอืม
อื มใครอ่ะ
มันคุยมันคุยกับขี้โรบิน
มึงอาจจะได้มาแล้วก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยยังมันกูดูตลอดยกเว้นตอนที่เยปอนเอาเฮียอะไรมาติด
ยังยัง ไอ้นัทถ้าถ้าสมมติมันเป็นร่างสเน็กแมนร่างแห้งมามากับธงนี้เอาไง
ไม่มีอะไร โอ้โห
มันคือการันตีไงว่าได้แน่นอน
ใช่ใช่ใช่ได้สเน็กแมนมาการันตีเลย
นี่ขนาดกูแทบไม่ได้เล่นกูยังรู้
โอ้โหเหลือเก้าร้อยแล้วไอ้หนูใกล้เราเก้าร้อยแล้วนะ
เหลือห้าร้อยไว้ให้กูสุ่มเลยดี
เฮ้ยกูเริ่มไม่ใส่แล้วอ่ะเพื่อน
มึงก็เอาไปภาคไหนนะนะเอาไปภาค
ฮะ ไม่พาหรอกเอาสดเลยเสียงแบบนี้เลยโอ้โห
ไอ้ตอน
ขอดูนะถ้ากูกลับบ้านไปนานแล้วกู
ได้ชันจีได้ชันจี
login เพจรับรับมาเรื่อยแล้วกูสุ่มได้กูจะ cap ไปแอคมันคอยดูไอ้เหี้ย
แม่นี้ไม่ใช่ดีหลักไม่ซีหรอเอาคลิปไปเฉย
ไอ้ดีหลังไม่สุ่มเหรอ
สายวิ่ง
ฮะ
สายใหม่
ไอ้ดีหลังไม่สุ่มเหรอ
ไอ้ดีหลักยังยังรอโหนดดำ
ใครเนี่ย
เบอร์เจ็ดกูว่าแล้วจีซัสเบอร์เจ็ดเฮ้ยเหลือแปดร้อยแล้วโอ้ไอ้เหี้ยดูไอดีมึงดิเพชรจากสามพันอ่ะเพื่อนเชี่ยแม่
ขึ้นไม่ได้
เกลือชิบหาย
งเอามึงล้นจัดอ่ะแชงมึงอ่ะ
กูจะโดนคามูซารีฟันเข้าที่กลางหน้าอกเลยตึกเลย
อือหือไอ้โอ้
อะไรแบบ
มันล้นจังวะ
มึงกดอยู่คนเดียวนะเพื่อนตอนเนี้ย
อุ้ยขอคนกดกูบ้างดิ
เพิ่งกดเพิ่งกด
ไม่ได้เฮียอะไรเลยอุ้ยเดี๋ยวชอปเปอร์มาอยู่ชอปเปอร์ร่างทองร่างร่างนี้กูรู้จัก
โอ้
ร่างไหนนะ
ร่างทอง
อุ้ยบูเงาไม่ออกนะเพื่อนไอ้บูมปลายตินั่นเดี๋ยวป่ะเนี่ย
อ๋อ
จินเบมาจินเบมา
ไม่น
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
มีฟองมาโอ๊
ะ อีบีบีอีบาบา
ธงแดงฟองมีไหมฟองมี
ฟองมีฟองมีฟองมี
มีแต่เยอะไหมไอ้เหี้ยจินมีบังไอ้อะ
อ่าตวินยา
เฮ้ยฟองน้อยว่ะ พี่จะเกียร์ สายวิ่งโอ้โหแม่งสายโลแชงสายวิ่งทำไม
ไซโล โลโดดเฉยใครเนี่ยโอ้
โอ้เจ๊โคโมเรีย
โอ้โหไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่
เนี่ยโมเลียไม่ใช่ดิโมเลียต้องน่องไก่คว่ำดิเพื่อน
ชาร์ลอตโอเว่น
ไม่ได้อ่ะมาอีกหนึ่งทีหนึ่งทีอ่าตวินยาอีบีบีอีบาบา
เหี้ยทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวกูต้องสงสัยต้องอาจจะต้องฟาร์มเพชรเพิ่ม
อ่าตวินยา
เฮ้ย
อันนี้จินเบมากับชอปเปอร์
อีบีบีอีบาบาอีบูบู อ๋อ
ธงอะไรอ่ะธงแดง
ตรงห้องกูเพิ่งเห็นครั้งเดียวเอง
เฮ้ยฟองเยอะฟองเยอะเหลือแค่ภูแล้ว
เฮ้ยสองสองเกียร์ว่ะ
ถ้าภูโดดดีก็ดีอ่ะ
เดี๋ยวพูแล้วก็คือบูแดงสายวิ่งโอ้โห
โอ้หมัดมาเฉย
กูเห็นหมัดอย่างเดียวเลยกูไม่เห็นมีใครวิ่งสักทีเลยเนี่ย
เออไม่เห็นวิ่งเลยนะเว้ย
กูไม่เห็นมีใครอยากจะวิ่งเลยเนี่ย
ไม่เห็นวิ่งเลยเอากดมันดิ
ขอกดมั่งพออยากกดรอในก็อยากกดในครั้งสุดท้ายของกูเลย
เอาดิ
มาดิมาหกร้อยสุดท้ายต้องได้สักอย่างเหรอวะ
โอ้โห
แม่งโลนทุกครั้งเลยเรากูกดอ่ะได้ใครเนี่ย
เฮ้ย
ออปติมัสออปติมัส
กด ไป
ไปไปปราบเราร้ายครับออปติมัสอันนี้ก็โลนเลยเนี่ยไม่มีเพื่อนมาด้วยเนี่ย
โอ้โห
ไปคุยกับรี่ไป
อือ
อยากไปกินข้าวแล้วไอ้เหี้ยเอาให้แม่งหมดไปไปดิ
กูหิวข้าวมากเลย เฮ้ย
เฮ้ย
พูดดีเว้ย พูดอะไร
กูข้ามแล้ว
ดำเหมือนห่ำเลยเฮีย
คือ
คลิปแม่งยาวเกินไรเนี่ย
แชงไอ้เหี้ย
คลิปสิบแปดนาทีแล้วนะ
เดี๋ยวกูผ่านให้สี่ร้อยแป๊บเดียว
เฮ้ยกูไม่เคยสุ่มนานขนาดนี้เลยนะเว้ย ไม่เคยสุ่มนานขนาดนี้
กูขอข้ามกูขอข้ามยาวๆเลยนะ
นานขนาดนี้ก็เกิน เอาดิ
ไม่ออกนะ
เออนั้นก็แปลว่าเหลือบัตรเอาไว้ให้สุ่มอีกดิใช่ปะล่ะ
อืม
นี่เราจะขอข้ามกันยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม
ถ้าถ้าเป็นบัตรอะสับกันสับกันสุ่มเลยนะถ้าเป็นบัตรอะ
บูโน่ไอสัตว์ได้ตัวนี้เก่ง
เราจะไม่ลุ้นกันแล้วนะครับเพราะว่าหิวข้าว
<laughs>
เพราะว่าตอนนี้เจ้าของช่องมันลังไว้นะครับ
มันล้างไว้มันไม่ยอมให้ไปกินข้าวครับผม
เราจะกดข้ามๆเราจะรอแบบตุ้มทีเดียว
คือใจหนึ่งนี่คือหิวจะขาดแล้วนะครับ
มาดิแชงเดี๋ยวมันออกโลสุดท้ายเชื่อกู
ตู้เดียวเหรอ โลท้ายอ่ะ
สามร้อยสุดท้ายแล้วนะครับ
หกครั้ง หกถึงเจ็ดครั้ง เฮ้ย
ภูทองมาแล้วไอ้ต้องเป็นภูแล้วเฮ้ย
ขอข้ามครับ
สายวิ่งโอ้โห
สายหมัดโอ้
โอ้
เฮ้ย
ไอ้
สายวิ่ง
วิ่งดิโ
ที่เป็นโล่
โอ้
อ
โอ้โห
โอ้ อือ
เฮ้ยแต่สโลตัวนี้มาดี
โอ้เย็ดตู
เอาไว้ทำทับเอาไว้ทำทับ
เย็ดตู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 
เอ้ยยะตัวอะไรอ่ะ
เย็ดตูคนดู
ฮะ
<laughs> อะไรอะไรนะอะไรนะ
ติดเหลืองนะเฮีย
ทะลึ่งนะทะลึ่งนะคลิปนี้มีเหลือง
เฮ้ยธงทอง
พูดพูดทองเดี๋ยวไม่ได้เหี้ยเลยแต่ยินแม่
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
สาวผู้
เดี๋ยวโลสุดท้ายให้โอ๊คกดแล้วกัน
โลท้ายกูขอเป็นคนปิดจ็อบเกมนี้นะ
ร้อยโลสุดท้ายให้โอ๊คไก่นัดกด
อืมโล้น
โอ้โห
ข้ามไปข้ามไปข้ามไป
กึ่มเลยได้โดฟี่ว่ะ
เฮ้ย โอ้โหดูฟานี่
ไป
ว่าตัวละ
กึ่ม
บอยกดเดี๋ยวมึงกดเดี๋ยวมึงลองกดสุ่ม
ไอ้เหี้ยมึง
ท่าประสาน
เฮ้ยภูทองว่ะ
เฮ้ย
ปัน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 
มึงปั่นอะไรเนี่ย
หึ
ฟองน้อยอีก
โอ้โหเฮีย
ภูดำอีกโอ้โห
โอ้โห
ไป
ขี้
เอ้ยอีกโลนึง
เหลือสามโลสุดท้าย
ภูไก่นัดไปคนละโลเลย
กูขอโลสุดท้ายละ ขอใจสุดหน่อยแล้วกัน
อ่า
จากนั้นก็เอาไอดีนี้ไปขายทิ้ง
ไป
<laughs> เฮ้ยอันนั่นจรวดใช่ปะ ซันจิกับ โอ้โห
โอ้โห
ไปคุยกับขี้ไปเฮ้ยได้ใครมาแล้วน่ะ
อุ้ยได้ตัวเยอะจังวะ
เฮ้ยได้แม่งแม่งได้เอสมากี่ตัวเอ้ยสอง
ได้เอเต็มเลย
เฮียเอสสามตัว
ตัว
ไอ้เหี้ยแม่งเอสสามตัวไอ้เหี้ย
แม่งเวลร้อยสองตัวเลย
ไอเอสสามตัวไอ้เหี้ยจะรั่ว
เอาไปทำซับเอาไปทำซับ
มา
รับรับรับ
เอาโลสุดท้าย
เฮ้ยแต่มันมีรู้
สายวิ่งเออ
กูไม่เห็นสายวิ่งเลยแหละจริงๆตั้งแต่สุ่มมากูเห็นโล่แต่หมัด
กูไม่เห็นจริงๆจริงๆเอาโลสุดท้ายได้หนู
มา กูขอเก็บเลยว่ะ
เฮ้ยมันมีบัตรดำไม่สุ่มอยู่
ก็ใช่ไง
ไม่บัตรดำไม่ได้
เดี๋ยวกูขอเป็นคน
เนี่ยไอ้บัตรแดงเนี่ยที่มันให้สุ่มอ่ะ
อ่า
กูขอเป็นคนเก็บเรื่องนี้เอง
โลสุดท้าย ไป
จากนั้นก็ไปสุ่มบัตรต่อ
โลสุดท้ายครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้
โอ้โห แม่งโหลนเนี่ยไม่ดีอยู่ไหนเอ้ย
เฮ้ยคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่
กูท้องดิท้องดิ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีไม่มีฟองมีมีเฮ้ยมีนิดเดียวมีนิดเดียว
มีมีเยอะฟองฟองมีอยู่ฟองมีอยู่
สามสองป่ะมียี่สิบเจ็ดว่ะ
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
ภูอะไรรอดูภู
กูท้องกูท้องกูท้อง
เฮ้ย
ท้องเลย
เบาเบาเฮียเสียงดังจัด
เสียงดังน้ำเหี้ยอะไร
ขอโทษค่ะ
แม่งยี่สิบเจ็ดไอ้เหี้ย
ลุ้นสายวิ่งแล้วลุ้นสายวิ่งอย่างเดียวเลยมันมีปักแน่เลย
มันต้องปัก
เดี๋ยวมีลูฟี่มาปักแน่
มันต้องปักสักอันอ่ะมันต้องปักสักอันอ่ะ
ปักขอขอปักแค่เป็นสายวิ่งพอ
วันนี้ นัดวันนี้กูโชคดีนัดวันนี้กูโชคดี
สุ่มมาแล้วหมดแล้ว
นั่นแล้วเนี่ยรถสุดท้ายแล้ว
หวย
สายโอ้
วิ่งโอ้
เนี่ยถ้ามึงให้กูสุ่มนะ
ชอปเปอร์พวกมึงไอ้เหี้ย
ชอปเปอร์มาไงเนี่ย
โอ้
โอ้
โอ
สุ่ม้พ่อมึงหมดแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
เอา